สวัสดีครับ ทีปกร ฟาร์มตำรวจบ้านขอรายงานตัวครับ ครับมื้อนี้ก็มารายงานตัวอยู่หน้าคอกเจ้าของคือเก่าพี่น้อง ตำรวจบ้านพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวน้อยพี่น้องนี่ ผู้ใดอยากได้งัวน้อยก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับมีแต่งัวผู้ด้วยนะพี่น้องนี่งัวผู้น้อยเบิดสุดตัว นี่ครับ อายุก็ประมาณ เจ็ดแปดเดือนพี่น้อง เป็นงัวบราห์มันลูกผสม นี่ครับ บราห์มันลูกผสมอายุประมาณเจ็ดแปดเดือนพี่น้อง ความสูงก็ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกพี่น้อง ร้อยยี่สิบห้าบวกลบ เปิด ในราคา ตัวละเก้าพันห้าร้อยพี่น้องนี่ เก้าพันห้าร้อยบาท ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโล ถ้าเอาสองตัวด้วยพี่น้องเด้อนี่สองตัวคู่กันนี่ ตัวละเก้าพันห้าร้อยส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลพี่น้อง นี่ครับเป็นงัวบราห์มันลูกผสม ซึ่งเป็นลูกหลอดนะพี่น้องเนี่ยแต่ว่าบ่มีใบมีหลอดแต่ว่า ตัวละบ้านเบิ่งหนังเบิ่งหยังแล้ว เป็นงัวหนังหนาซายใหญ่ ถึงสองตัวพี่น้องนี่ เป็นงัว หนังหนาซายใหญ่ถึงสองตัว อายุประมาณเจ็ดแปดเดือนก็คือ รุ่นยานมแล้วนะพี่น้องนี่ กินยาเก่งแล้ว ผู้ใดอยากได้ก็โทรมา ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม ห้า หนึ่ง สาม สอง สี่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม ห้า หนึ่ง สาม สอง สี่ ราคาตัวละ เก้าพันห้าร้อย บาทส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโล พี่น้องอยากได้โทรมาพี่น้องเอาไปคุ้นพี่น้องเอาไปคุ้น ออกพรรษาเนี่ยก็ขายได้แล้วในหมื่นกว่าบาทเนี่ยพี่น้อง ผู้ใดมีเงินทุนก็เอาไปเก็บไปเลี้ยงไว้ ไปขุนไว้ ออกพรรษาลาพระเจ้าเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำนี่ก็ ขายได้ หมื่นกว่าบาทละพี่น้องเอ้ย เป็นงัวหนา หนังหนาซายใหญ่พี่น้องนี่ เป็นงัวลูกหลอดได้อพี่น้องเด้อมันเป็นลูกบ้านๆธรรมดาได้อนี่ ลูกทับหลอดมาครับเป็นงัวหัวโล้นทั้งสองตัว โล้นเฮ็ดเขาพี่น้องนี่ งัวงามๆอายุ เจ็ดแปดเดือน เปิดในราคา เก้าพันห้าร้อย บาท สองตัวนี่เด้อพี่น้องนี่สองตัวนี่ ส่งฟรีร้อยกิโลพี่น้อง พออยากได้ก็โทรมาหาตำรวจบ้านนี่ละ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม ห้า หนึ่ง สาม สอง สี่ เดี๋ยวตำรวจบ้านที่แปะไว้หน้าคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง มื้อหน้ามื้อใหม่ยังค่อยพ้อกันอีก คลิปนี้มันออกได้สองมื้อสามมื้อแล้วให้โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ บางทีกะ อาจสิยังบ่ทันได้ขาย สี่มื้อห้ามื้อยังโทรมาอยู่ในหาลังคนน่ะ บ่ได้เบิ่งคลิปของตำรวจบ้านให้ถือเลขถือเบอร์ ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสู้ผู้สู้คน ความเจ็บจะได้ความไข้จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองอ้างทงล้นทงพี่น้อง สวัสดีครับ